One, two, three, four, hey!
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเด้อพี่น้องมื้อนี้เขาจะไม่ยังเกาะไม่ยังกันแต่
มีลาบเทาจ้าเอ้ยไม่ใช่มีเทา
อีสานเลยอีสานเลย
มาเบิ่งใกล้ๆจะ
ครับพี่น้องครับวันนี้เขาจะมากินลาบเทากัน
จากมาก็หนีว่าไป
ลาบเทาพี่น้องโอ้ลาบเทาตาบักไก่
มาจากน้ำซัวสด
น้ำซวยสดๆจ้าใครอยากกินลาบ
มื้อนี้เขาติดลาบเทากินกันเนาะครับเนาะ นี่กับตาละ ตาที่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยเจ๊ซื้อมาเท่าไหร่
500ค่ะ
ตาละ500
จ้า
โอ้นะครับแต่ตานี่500นะครับมึงกระเทา
เดี๋ยวจ้า
สาวขึ้นมึงจังหวัดแล้วนะสาวขึ้นมึงนะมือหยิบเท้าขึ้นมึงแน่หยิบเท้าขึ้นมึงแน่
เลยหยิบเลย
หยิบมือหยิบขึ้นมาจะน้อยเป็นเส้นเป็นเส้นในเบื้องแน่ โอ้เท้านอนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเท้า คัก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 
อันนี้เขายังมาแปรรูปได้จ้ะเด้อเดี๋ยวอีกจักหน่อยเขาจะมารีวิวตอนแปรรูป
ได้แปรเดี๋ยวครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับว่ากินลาบเท้าก่อนนะครับเนาะ เขาตัวนี้อันนี้ยังทำเครื่องกันอยู่นะครับ
อันนี้เครื่องน้ำปน
ต้องใส่ป่นพร้อมบ่
น้ำปนปลา
เอาต้องใส่ป่นพร้อมบ่
แม่นน้ำปนปลาอันนี้คือปลาที่จะเฮ็ดนี่คือเป็นปลานิล ปลานิลแล้วก็น้ำปนคือกระใส่ปลาแดกบ้านเฮาเลยจ้ะ อันนี้คือยังต้มก่อน
ต้มปลานี่ใส่ยังไงเนี่ยก่อนต้มปลาเนี่ยบอกพี่เด้อ
ปลาร้านัว
ต้มปลาก็คือใส่ปลาแดกบ้านเฮานัวๆแล้วก็รอให้มันเย็นแล้วก็เฮ็ดเป็นปลาป่นเฮาก็แล้วก็เตรียมเครื่องไว้ก่อนแล้วก็ที่เอาเขามาลาบใส่ อันนี้คืออยู่ขั้นตอนคือเตรียมเครื่องให้จานนี้ต้มปลานิลตัวใหญ่ นี่คือปลานิลย่างเฮาเลยจ้ะนี่ปลานิลแม่น้ำโขง
ตัวเดียวพอนะครับเนาะ
เดียวพอแล้วก็น้ำป่นใส่น้ำปลาแดกนัวแล้ว
เอานี่ไปดีขึ้นเนาะ
ซอยบางๆนะจ๊ะ
สวย
นัวแล้วก็ มีมะเขือคืนมะเขือคืนบ้านเฮาเนาะภาษาอีสานบ้านเฮาทุกคนก็ต้องรู้แหละเนาะมะเขือคืน
มะเขือคืนภาษาอีสานบ้านเด็ก
ภาษาอีสานบ้านเฮาก็มะเขือคืนตัวแม่นว่ะ
แล้วภาษาไทยล่ะภาษาไทยล่ะ
ภาษาไทยก็ ภาษาไทยป้าค่ะ อันนี้ก็คือมีตะไคร้แล้วก็มีบักแข้ง บักอะไรเขาเรียกบักแข้งตะเภา
มะเขือพวง
เออ
มะเขือพวง
ไปอยู่ไทยหมด
อันนี้เป็นมุกเป็นมุกค่ะเป็นมุกยกขึ้นยกขึ้น
เออก็เรียกว่ามะเขือพวง เออ โอ้ย แม่นเนาะ ข่อยบ่ได้ยืนนี่
ครับ อันนี้คือเทาเฮามาได้แล้วก็ต้องมาล้างก่อนนะครับพี่น้อง
ขั้นตอนล้างเทา
ครับ
คือล้างเทาให้สะอาดก่อน
ครับ
สักสามสี่น้ำพุ้นล่ะ
ล้างเทาก่อนนะครับพี่น้อง ล้างเทา พูดเลย ใช่ไหม
คือขั้นตอนล้างเทา พอล้างให้สะอาดแล้วก็คือ ขั้นตอนก็คือเดี๋ยวต้องมาสับสับสับ ถูกต้องให้มันละเอียด อันนี้ล้างก่อน
เราปั้น ต้องปั้นพร้อมมา
ปั้นพร้อม
ครับ
นี่คือล้างน้ำที่สองแล้วจ้ะนี่
น้ำที่สองแล้วบ่
น้ำที่สอง
ล้างประมาณจักน้ำครับ ล้างไว้จักน้ำ
สามสี่น้ำเท่าไหร่
สามสี่น้ำนะครับ
เนี่ย
เทาส่วนมากเขา อันนี้เทามาจากน้ำไหลเนาะครับเนาะ
น้ำไหลน้ำซวย
แถวบ้านเขาเอิ้นน้ำซวยเนาะครับเนาะ
ซวย เป็นน้ำไหล
น้ำไหล ครับ มื้อนี้ดาราหน้ากล้องเฮาหลายหลายนะครับ มีติ๊กต็อกกับพี่กิตตาอานาม เขาพรีเซนเตอร์นะครับ
ที่ล้างเทาอยู่นี่คือเป็นแม่อีตู่ชาแนลเลยจ้า
ครับ อันนี้คือแม่ของตุ๊ตู่ อีตู่ชาแนลนะครับ อันนี้อยู่เมืองไทยเนาะครับเนาะ ลูกสาวอยู่ไสก่อน ลูกสาวน่ะ
ลูกสาวอยู่
ที่
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเนาะ
ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า ให้ลูกสาวด้วยจ้า นี่คือล้างอีกค่ะ
ล้างอีกเนาะ
ล้างที่สามแล้วจ้านี่
เทาส่ำนี้นี่กินได้ประมาณจักคนครับ
โอ้ เป็น 10
เป็น 10 เลยป่ะ
ค่ะ เป็น 10
ทั้งหมู่บ้านค่ะ
เฮาล้างแล้วเฮาได้เอาสาวมาดีแล้วเฮาต้องได้มาสับอีกมันมา
แม่น ล้างสะอาดแล้วก็คือ ล้างสะอาดแล้วก็คือเฮานี่ปั้น ต้องเอาล้างสะอาดแล้ว ล้างสะอาดแล้วก็ เอาน้ำมัน ขั้นตอนก็คือล้างสะอาดที่แล้วเดี๋ยวก็ต้องเอามีดเนี่ย
นะครับนะ
นี่สมมติว่าเฮาล้างสะอาดแล้วเนาะ อันนี้คือสะอาดแล้ว
ครับ
มีดมาสับจังซี่ คือสับให้มันขาดจากกันนะ
สับให้มันมุนๆเลยบ่
สับให้มัน
อันนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ นั่นคือเขาสับแล้ว
ไหลออก
ลักษณะนี้เนาะ
ตามมาหน่อย
เพราะอะไรครับ มื้อนี้ลาบเทาซุมกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ซุมแซวญาติพี่น้อง
จากธรรมชาติด้วยกันนี่ครับ
ครับ
จากธรรมชาติ
อ๋อ บ่ได้เลี้ยง บ่ได้ขาย บ่ได้เลี้ยงมา
นี่เขาออกจากธรรมชาติ
ขายบ้านเฮานี่โลเท่าไหร่ครับ
โลละ 40 บาทอ่ะ
โอ้ 40 บาท
สับมา
อ๋อ เป็นแซ่บเนาะ
มันสิลาบหน่อยลาบหน่อย เขาก็สับ นี่แหละ
สองช้อนเนาะ
นี่แหละจ้า น้ำข้นกันว่ะ เปิ้ลใส่น้ำข้นของให้ลูก
ลาบไม่ต้องลาบต้องบอกกัน
เนี่ย แต่ที่ขั้นตอนเดี๋ยวต่อไปได้ที ถึงขั้นตอนเอาไปใส่เครื่อง เดี๋ยวให้ไปเบิ่งก่อน
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเห็นวิธีทำลาบเทากันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องใส่น้ำป่นก่อนนะคะ ขอมาเบิ่งน้ำป่นเฮาค่ะ เบิ่งค่ะ
น้ำป่นครับ
นี่นะคะ
น้ำป่นนี่คือจั่งใดครับ
น้ำป่นนี่นะคะ เฮาก็มีผสมพริกผงนะคะ ผงชูรส ผงนัวเฮานี่ล่ะค่ะ
ครับ
เบิ่งนะคะ เดี๋ยว อุ้ย โคตรข้นนี่ค่ะ
อันนี้ปลาจากที่ว่าปลาเฮาเนี่ย เอากันไปก่อนเนาะ อันเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็เอาพริกผงลงครก
แม่นค่ะ
ใส่หลายบ่ครับ ก็ใส่ว่าไผมักเผ็ดก็ใส่หลายบ่
แม่นค่ะ แต่ว่าส่วนหลายเขาเจ้าสิบ่เฮ็ดเผ็ดหลายนะคะ
แล้วก็เนื้อ
ลาบเทา เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เฮาสำลักได้นะคะ
อันนี้น้ำป่นนี่ก็คือใส่พริกผงลงไป แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปเนาะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำที่ว่าตัวปลา
ต้มไว้นัวๆ หั่นแหละ ที่ใส่น้ำปลาแดกไว้หั่นน่ะ
ครับ แล้วได้ปรุงหยังอีกบ่ ได้ปรุงใส่หยังอีกบ่น้ำป่นน่ะ
บ่ บ่ใส่ คือขั้นตอนคือปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือจะคือเอาใส่ เทใส่นี่เลย เทใส่บนครก
ครับ ครับ เดี๋ยวเครื่องปรุงเฮาสิมีหยังนะครับ มาเว้าให้ฟังนะครับ เครื่องปรุงเฮานะครับ ต่อไปนะครับเนาะ ที่เตรียมไว้น่ะ
มีข้าวคั่ว
มีข้าวคั่วนะครับ
ก็มีถั่ว
ถั่วฝักยาวค่ะ
ถั่วฝักยาวบ้านเฮา
ถือไว้โดนๆ ก็แน่ ถือไว้โดนๆ ก็แน่ มีถั่วฝักยาวนะครับ มีถั่วฝักยาวครับ แล้วมี
แน่ อันนี้บักแข้งขม
อันแข้งขมนะครับ อันนี้บัก
แข้งขมบ้านเฮา แล้วก็นี่นะ มีบักเขือ
อันนี้คือเขือ เขือหยังครับ
บักเขือคืน แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็มีบักเขือ บักเขือพวง
คำว่าผู้เขาเพิ่มเติมได้บ่ ใส่บักลิ้นไหม้บ่ ใส่จังซี่อีกได้บ่
แล้วแต่คนชอบนะคะ ผู้ใดมักขมกะ
หรือว่า
ไม่ก็ได้
หรือว่าใส่หอยเชอรี่ ใส่หยังก็ได้แม่นบ่
ได้ค่ะ ได้
อันนี้เขาใส่เป็นแบบแซ่บเวอร์เลยจ้ะนี่
จ้ะ ครับ ครับ
แล้วก็มีหอม
อันนี้คือสูตร
แล้วก็ต้นหอม
สูตรของแม่อีตู่ชาแนลนะครับ
แม่อีตู่เองนะจ้ะ
แม่อีตู่ชาแนลเองนะครับ เฮ็ดจาก
ต่อไปเราจะเริ่มคนกันเลยนะคะ
คนนะครับ
คนแล้วนะ คนแล้วเด้อจ้า
มีหยังแน่
เทน้ำป่นใส่
เบาค่ะ ได้เบา ได้เบา ได้เบาค่ะ เบาได้เบา
<laughs> ฟงเนาะ
เบาได้เบาค่ะ ไม่รู้จักเบานะคะแม่จ๋า
มันเหี่ยว มันเหี่ยว
เบาได้เบาจ้า
ต่อแล้วค่ะ
เทน้ำป่นลงแล้วนะคะ
นะคะ
กับคนนะสักเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ ข้าวคั่วคือข้าวคั่วเองนะจ๊ะ คั่วแบบ อันนี้ข้าวคั่วคือข้าวคั่วเองนะจ๊ะ เพราะว่าข้าวคั่วก็ใส่ใบบักขี้หูด คั่วเอง ข้าวคั่วนี่คือยายตู่ชาแนลเป็นคนคั่วเองนะจ๊ะ
มันจะมีกลิ่นหอมโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเราใส่ใบขี้หูดกับตะไคร้
อันนั้นคือสูตรข้าวคั่วป่ะครับ
ใบขี้หูด ใบมะกรูด
เอาใส่ตามประมาณพอดี คืออันนี้เฮามักหน่อยก็ใส่หน่อย มักหลายก็ใส่หลาย ใส่แค่นี้ก่อน เห็นไหม เห็นบ่
ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ
เทจวดเลยจ้ะ เทจวดลงหมดเลยจ้ะ เครื่อง
หรือว่าผู้ใดมักเครื่องหลายก็ให้ซอยเพิ่มหลายๆ ก็ได้นะคะ
อันนี้ก็ถั่วฝักยาว
ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ
อันนี้คือใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายบ่ครับ หรือจั่งใด แล้วแต่คนมักบ่ครับ
บ่ คันใส่หลายเกินมันก็บ่แซ่บ บ่ใส่ก็ประมาณพอดี
แล้วแต่คนมัก
อันที่เหลือคือเป็นไว้ใส่เหมือนข้าวปุ้น
เหมือนข้าวปุ้น โอ้ย เฮ็ดหลายอย่างเมนูนะครับเนี่ย
นี่อยากกินไก่บ้าง เดี๋ยวตักเอาแม่
เดี๋ยวทำไปทีละอย่าง
อันนี้คือลาบเทาครับ นี่ลาบเทา
ลาบเทาก่อนนะคะ ลาบเทาก่อนนะคะ
อันนี้เฮาใส่ผงชูรสบ่ครับ บ่ใส่แม่นบ่
ใส่แล้ว
ใส่ไปในป่นแล้วนะคะ
อ๋อ บ่ใส่
นัวของเรานั่นเอง
นัวแนมยำนะครับ ใส่ผงชูรสจักหน่อย
คนให้เข้ากันนะคะ ยั่วยั่วเลย เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง แซ่บนะคะ บอกเลยสูตรหนองคายนะคะ คิดว่าต้องแซ่บแน่นอน เพราะเทาของเราเป็นเทาธรรมชาติแล้วก็น้ำไหลนะคะ บ่คือของอื่นนะคะ
ผู้ใดมักเผ็ดก็ก้อนละไอ้เพิ่มเติมพริกป่นใส่อีกนะจ๊ะ
น้ำป่นจะน้อยไปนะเนี่ยแม่
น้อยวะ น้ำป่นน้อยวะ น้อยวะ ลูกสาวว่าน้ำป่นน้อย เพิ่มน้ำป่น
น้อง จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วนะคะ
น้ำ คันน้ำมันน้อยก็เพิ่มน้ำไปอีกได้ โอเคบ่
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะพี่น้อง
ค่ะ
ลาบเทาสูตรหนองคาย
เมื่อกี้เพิ่มน้ำข้นใส่อีกก็เลยย่านบ่แซ่บ
ใส่ผงนัวเข้าไปค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง น่ากินไหมคะพี่น้อง นี่ค่ะ ลาบเทาหนองคายนะคะ
อันนี้ขั้นตอนจะชิมมาได้ไหม
ว้าว
เดี๋ยวจะชิม
เดี๋ยวจะชิมนะคะ บัดนี้ถึงขั้นชิมแล้วนะคะ บัดนี้นะ
ชิมแล้วจ้ะ ว่ามันชิมว่ามันจะได้รสชาติแบบว่านัวบ่ เผ็ดบ่ ก็เพิ่มเติมอีก
แซ่บปะคะ
อันนี้คือความนัวความอย่างไรแล้วก็หักบ่เผ็ด แต่ว่าเอาไว้เติม ผู้ใดมักเผ็ดก็ตักใส่ถ้วยไปถ้วยมาแล้วเพิ่มเติมใส่เอาไหม สุดยอด เยี่ยม
ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเค
ฝากติดตามชาแนลด้วยนะคะ
เสร็จ
บ๊ายบายค่ะ
One, two, three, four, hey!